ครับจะพาไปกินชาเย็นปั่นครับผมซึ่งชื่อเนี่ยจำง่ายมากๆว่าอนันต์จะปั่นชาเย็น อนันต์เป็นใคร แล้วทำไมถึงจะมาปั่นชาเย็น ไปติดตามกันเลยครับ นี่ครับร้านอนันต์จะปั่นชาเย็นที่ขายชาเซเลปี้หอมกลิ่นควันไม้และนมเซเลปี้สูตรหวานน้อย ร้านเปิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เริ่มจากเปิดบูธขายตามงานต่างๆ วันที่ยอดขายสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย แก้ว ตอนนี้มี สอง สาขาในกรุงเทพคือที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์และที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราเจ้าของร้านคือคุณกิ๊กกิติยากับแฟนชื่อคุณปอน ทั้งสองเป็นคนชอบดูรายการตลกมาก และได้ฟังเพลงที่เป็นคาถาสุดฮาคืออนันตปัจจเย ที่มีอาจารย์หน่อยเชิญยิ้มเป็นผู้ร้องเพลงนี้ จึงดัดแปลงคำจากบทสวดมาตั้งเป็นชื่อร้าน และมีคลิปบทสวดของร้านโด่งดังเป็นไวรัล เรามาคุยกับคุณกิ๊กกันเลยครับ สวัสดีครับคุณกิ๊กครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณการชื่อกิติยาเอกสรกุลนะคะชื่อเล่นชื่อกิ๊กค่ะเป็นเจ้าของร้านอนันต์จะปั่นชาเย็นที่กรุงเทพค่ะ
ชื่อร้านติดหูมากๆครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ใจเราอะอยากจะคิดอยู่แล้วว่าเออจะทำธุรกิจอะไรที่เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็คือจริงๆมีโจทย์ในใจว่าเป็นขนมหวานแต่ว่าก็ยังไม่ได้ชื่อที่ถูกใจพอเรามาดูรายการตลกเราก็เลยแบบเอ๊ะขึ้นมาแล้วก็แฟนนะเขาเป็นคนชอบแปลงเพลงอยู่แล้วมันก็เป็นแบบอนันต์จะปั่นชาเย็นที่มันมีความหมายได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเป็นชื่อร้านว่าอนันต์จะปั่นชาเย็นค่ะ
อนันต์จะปั่นชาเย็นเนี่ยนะครับโด่งดังจากคาถาแล้วก็ท่าเต้นที่เป็นไวรัลมากๆ อยากให้คุณกิ๊กช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อนันจะปัญชาเยนนปฏิเทเทนาอปัตติยาอปติเทเททืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด
เมนูน้ำที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
ณตอนนี้นะคะก็คือจะมีเป็นสลัดชี่ค่ะเป็นแบบหวานน้อยจะมีเป็นนมนัวนะคะจะใช้เป็นนมสดค่ะมาปั่นเกล็ดนะคะเป็น Slurpee แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นชาเย็นค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นชาไทยกลิ่นควันไม้แต่ลูกค้าก็จะมีไปเล่นมุกว่าแบบเป็นกลิ่นควันธูปควันเทียนอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจินตนาการนะคะ
ไอเดียการตกแต่งของร้านเป็นแนวไหนครับ
จุดประสงค์เราแต่แรกที่เราแบบอาณาจะปั่นชาเย็นนะคะก็คือจะเป็นแนวแบบปราบผีอยู่แล้วนะคะเราก็เลยจะเอาพวกยันต์นะคะไปแปะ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 ทั่วบูธ
และทราบมาว่าที่ร้านนะครับมีของที่ระลึกสายมูให้กับลูกค้าด้วยคืออะไรครับ
ก็จะมี ก้อนทองนะคะที่แบบมูเตลูมาแล้วอันเนี้ยก็คือจะไว้แจกให้ลูกค้านะคะอันนี้ค่ะของคนจีนเขาจะเรียกว่าเป็นกิมตุ้งนี่
รายละเอียดเพิ่มเติมของร้านอนันต์จะปั่นชาเย็นนะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับแหมชื่อร้านนี้เรียกที่ไรก็ฮาตลอด สั่งชาเย็นไม่ว่าจะหวานน้อยหรือหวานมาก แต่คนสั่งน่ารักมาก ขอบคุณครับ เอาไปใช้กันบาริสต้าเอาไปใช้กัน